สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่องjumpolเกษตรยุคใหม่ Channel ครับ คลิปที่เจ็ดสิบสี่ครับนำพาท่านผู้ชมมาดูภาพรวม เกษตรยุคใหม่ที่ผมทำขึ้นที่บ้านครับปลูกพืชผสมผสาน มีพืชผักผลไม้หลายชนิดครับ ฤดูฝนนี้ เราไม่ต้องรดน้ำยากนะท่านผู้ชมครับนะฮะถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ ลองปลูกพืชผสมผสาน สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วถ้าเหลือก็ขายได้นะครับ พิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลดงสำราญอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาครับริมรั้วปลูกด้วยท่านผู้ชมครับวันนี้ฟักทองนะครับเนี่ย อันนี้แฟงท่านผู้ชมครับเนี่ยปลูกไปเมื่อ หกวันที่แล้วครับงอกท่านผู้ชมครับ เฟืองท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ นำไป ปลูกได้นะครับช่วงนี้หน้าฝนครับปลูกได้เลยครับ จะอม ก็ทานเรื่อยๆครับ ผมปลูก ฝรั่งเมื่อที่ที่แล้วทีนี้ก็ งอกงามดีครับ อันนี้ก็ กล้วยหอมทองนะครับเนี่ย เครือดกด้วยท่านผู้ชมครับเนี่ยครับเครือเยอะเลยเนี่ย เนื้อ แน่น กิมจูครับ กิมจูครับ ข้างในก็ปลูกผสมผสานได้ท่านผู้ชมครับนี่ ฟักทองนะครับเนี่ย แฟงฟักทอง ปลูกได้เลยครับ ออกดอกแล้วนะฮะเนี่ยต่อไปก็จะเป็นผลแล้ว มะละกอพันธุ์แขกดำครับ ถ้าปลูกที่รั้วได้ท่านผู้ชมครับนะเขาปลูกด้วยเลยครับ มีที่ดินมากที่ดินน้อยไม่เป็นไรครับ ที่ว่างปลูกได้เลยครับ ออกเยอะเลยครับเนี่ยกล้วย อันนี้ก็ลิ้นจี่ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ออก ยอดใหม่แล้วรอไม่ยากครับ ลำไยท่านผู้ชมครับนี่ มะม่วงครับ ก็ลองปลูกดูท่านผู้ชมกันนะ นี่ก็มะละกอ กล้วยก็ต้องให้มัน ต้นอ้วนต้นใหญ่ต้นเตี้ย ใบเยอะนะฮะถึงจะอุดมสมบูรณ์ครับ เก็บดูท่านผู้ชมดูนะ ต้นใหญ่ครับ นี่ท่านผู้ชมครับออกออกเรื่อยๆครับปีครับ ต้นใหญ่ต้นอ้วน นี่วิธีการบังคับยังไงนะของผมก็ ทำคลิปไว้ก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ การบังคับ ผลไม้ออกทุกฤดูกาลแล้วก็ กล้วย ปลีใหญ่ ลูกดก ลูกใหญ่มีวิธีการยังไงนะฮะ ผมก็ ลองไปศึกษาดูนะครับ เนี่ยขึ้นเองท่านผู้ชมครับนี่ฮะเนี่ยน้อยหนาขึ้นเองนะฮะเนี่ย เนี่ยผมก็ ปักปักหลักท่านผู้ชมครับเนี่ยวิธี การบังคับ ผลไม้เราดูการปักหลักครับ ใช้ฟางเชือกโน้มกิ่งนะฮะนี่ แล้วก็เด็ดยอดออก สามยอดท่านผู้ชมครับนี่ แล้วก็รูดใบตรงนี้ออกนะ ก็ทำเรื่อยๆท่านผู้ชมครับนะทำได้เลยฮะนี่ กล้วยจะออกเยอะมากครับท่านผู้ชมดูเลย พริกนี่เกิดขึ้นเองเองนะท่านผู้ชมครับพริกนี่ฮะ เม็ดที่มันแก่ๆแล้วท่านผู้ชมก็จะไปเอาไปทานนะฮะให้มันหล่นเลยครับ แล้วมันก็จะ งอกขึ้นมาเองครับเนี่ยพริก เยอะแล้วครับเนี่ย เอาเฉพาะที่มัน แดงนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ สีเขียวได้ครับแต่แดงจัดๆหรือว่าสุกจัดนี่ก็ให้มันหลุดเองเลยฮะ ขึ้นเองท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่ โอ้เม็ดมาหยอดไว้มันก็ขึ้นขึ้นมาเอง นี่ก็ เงาะนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อันนี้ชมพู่ครับ ลิ้นจี่เนี่ย ขนุนนะครับ ปลูกได้นะครับหน้าบ้านหลังบ้านท่านผู้ชมครับนี่ครับ น้อยหนาครับท่านผู้ชมโรยระยะนะครับ นี่ครับผมปลูกมันพร้าวกินเองครับขึ้นหมดเลยท่านผู้ชมครับ ขึ้นทุกต้นแล้วมันพร้าว ท่านผู้ชมครับ ขึ้นหมดแล้วครับเนี่ย ปลูกง่ายครับมันมันพร้าวเผือก แล้วก็ ลูกยอครับ ปลูกทุกที่เลยครับ ริมรั้วหลังบ้านหน้าบ้านครับ ก็ได้ดูภาพรวมเกษตรยุคใหม่ ปลูกพืชผสมผสานที่ผมทำขึ้นที่บ้านแล้วนะครับ ฤดูฝนนี่ก็พืชผักผลไม้ก็เจริญงอกงามดีครับออกดอกออกผลนะครับ ท่านผู้ชม ก็ลองทดลองปลูกดูนะครับปลูกพืชผสมผสานครับ ถ้าท่านผู้ชมปลูก พืช เชิงเดียวหรืออย่างเดียวนะครับ สมมติว่าปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ ผลผลิตก็จะอย่างเดียวนะฮะ สมมติปลูกข้าวนี่ก็เจ็ดแปดเดือนก็ได้ผลผลิตแล้วที่เหลือนะเราก็จะว่างงานนะครับแต่ถ้าเราปลูก พืชผักผลไม้ผสมผสานนี้เราก็จะมีงานทำทั้งปีนะท่านผู้ชมนะครับ ผลไม้สามารถที่ออกได้ทั้งปีเลยครับมีวิธีการ ปรับปรุงแก้ไขหรือวิธีการบังคับให้ออกนอกฤดูกาล ทำยังไงที่จะให้ กล้วย เครือใหญ่หวีดกต้นอ้วน ต้นงามพืชผักผลไม้แล้วก็มีวิธีการของเขานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เราไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับเราสามารถที่จะ มีรายได้ จากการปลูก ปลูกพืชผสมผสานได้ตลอดปีนะครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าใกล้ชิดกดติดตาม เพื่อนสนิทมิตรสหาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ที่สวนก็มี ก็ไผ่มีมะพร้าวนะครับ ก็ไผ่สีกอก็ มีหน่อไม้ ก็กินเรื่อยๆท่านผู้ชมครับนะฮะ